ครับผมมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณสองอาทิตย์ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่
เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เพชรมรกตนพเก้าเพชรดำครับผม
กับพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม อะไรครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบเอ็ดครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ไปปล่อยประมาณหกสิบแปดหกสิบเจ็ดหกสิบแปดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์แล้วครับ
ก็ไฟต์นี้มาเดินครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับ
ปิ่นเพชรครับ
ปิ่นเพชรเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาเกมพี่เขาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม็
ก ดุดันครับผม
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไม่ถอยครับ
ก็เดินหาเลยใช่ไหมชนเลยเพราะไฟต์ล่าสุดนี่เราก็ต่อยไว้ที่นี่
ครับผม ครับ ผม
วันนั้นเราเจอกับ
ฟุกน้อยครับ
เป็นไง
แพ้ครับผม
ไปพลาดแพ้ฟุกน้อยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม ร้อยสามห้าครับ
วันนี้ต่อยร้อย
สามแปดครับ
หูใหญ่ขึ้น
ครับผม
มีปัญหาไหมนี้
ไม่มีครับเพราะว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะครับ
คิดว่าน้ำ อืมอืมเพราะมันหยุดด้วยอะไรด้วยใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วคิดว่าวันนี้เราน้ำหนักมาเป็นไง
อาจจะเกินอยู่ประมาณปอนด์กว่าๆสองปอนด์ประมาณนั้นครับ
แต่ทีนี้ปัญหาคืออากาศดันมาเย็น
ใช่ครับ
คิดว่าเป็นไงบ้างอุปสรรคตัวนี้
ไม่อาจไม่มีปัญหาครับผม
ไม่มีปัญหานะคิดว่าทำได้อยู่แล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
ดันมาแบบโอ้โหใครจะไปคิด
อาจจะช้านิดหน่อยครับ
อืมก็เลยแต่คิดว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะ
ครับ ครับผม
สบายสบาย
ครับผม
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เจ็ดสิบแปดสิบไฟต์นะครับ
เท่าไหร่ อ่าเราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็วันนี้ฝากเชียร์มรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
เต็มที่อ่ะวันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ต้องเกิดแล้วนะไม่เกิดนี่แย่เลย
ครับ แย่เลยครับ
เออโอเคขอบใจมากน้องชายครับผม
ครับ